สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผมมื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วครับบ่าวอิดมื้อนี้บ่าวอิดจะมารีวิวให้เบิ่งครับผมว่ารถดำที่มีขาตั๊กแตนกับรถดำที่ไม่มีขาตั๊กแตน หรือว่ารถดำ ที่ใช้กระบอกดั้มเสาอากาศนั่นเองครับผม กับรถดำที่มีขาตั๊กแตนเป็นดำแบบดำธรรมดาแล้วครับผมเนาะ เดี๋ยวบ่าวอิดพาไปเบิ่งครับผมความแตกต่างกัน แตกต่างกันมากขนาดไหนครับผมช่วงล่างแตกต่างกันเยอะไหมไปบ่าวอิดจะพาไปเบิ่งครับผมไปกันเลย คันนี้เป็นของบ่าวอิดขับเองครับผมไปบ่าวอิดจะพาไปเบิ่งรถคันนี้ครับผม ไปดูช่วงล่างเขาครับ ช่วงล่าง ช่วงล่าง พื้นดำครับผม นี่กระบอกดั้มเสาอากาศจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ช่วงล่างเป็นแบบนี้ครับผม ไม่มีขาตั๊กแตนนะครับผมนี่บ่าวอิดจะพาเบิ่ง นี่ดำที่มีขาตั๊กแตนจะเป็นแบบนี้ครับ ช่วงล่างแบบที่มีขาตั๊กแตนจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมแต่ว่ารถบ่าวอีจะหนักกว่ารถเพิ่นนะครับผม รถเพิ่นเบากว่ารถบ่าวอีครับน้ำหนัก รวมตัวลูกตัวแม่ประมาณสิบเจ็ดตันครับผมรถที่ใช้กระบอกดั้มเป็นกระบอกดั้มเสาอากาศครับผมกระบอกดั้มเสาอากาศเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จะเป็นเหมือนเสาอากาศวิทยุนะครับผมเนาะมีสามท่อนครับผม มีสามท่อน ช่วงล่างตัวลูกเพิ่นครับผม จะบ่มีขาตั๊กแตนนะครับ ประมาณนี้ครับผม บางแห้งครับ เหล็กดามหรือว่ากระดูกงูกับบ่หลายครับผม คือว่าแหละเบากว่ารถบาวอีทเนาะครับผม นี่ความแตกต่างกันครับผม กับรถที่มีขาตั๊กแตนครับผมความแตกต่างกัน รถบาวอีทจะหนักกว่ารถเพิ่นประมาณตันหนึ่งครับผม ช่วงล่างเป็นรถอู่เดียวกันครับผม อู่เดียวกันครับผมแต่ว่าสเปคคนละแบบกันครับ ดูงูก็จะเยอะกว่ากันครับผมและเหล็กดามก็จะเยอะกว่าครับ บรรทุกสินค้าได้น้อยกว่าตันหนึ่งครับผม นี่ช่วงล่างแบบนี้ครับผมแตกต่างกันครับผม แต่ว่าน้ำหนักบรรทุก คันนี้ได้เยอะกว่าครับผม รถบาวอีไซสินค้าได้ประมาณสามสิบสองตันครับผม และคันนี้ได้ประมาณสามสิบสามตันครับ เป็นกระบะสแตนเลสครับผม สบายครับเวลาใส่ข้าวสาร แต่ตอนนี้วาวอีแลนมันมาครับมันก็เลยเปื่อน วิ่งมันเส้นมาครับผม ความแตกต่างกันครับผม อันนี้ก็จะแข็งหน่อย ที่เขามีขาตั๊กแตนเขามีไว้เพื่อความแข็งแรงครับ กันกระบะโยกโยกซ้ายโยกขวาเวลายกดำครับ พื้นที่ลักษณะแบบพื้นที่เอียงๆสามารถยกดัมได้ครับผม นี่เขาจะยกดัมขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับผมไม่มีขาตั๊กแตนครับ ขาตั๊กแตนเขามีไว้ช่วยเพื่อไม่ให้กระบะเอียงซ้ายเอียงขวาครับผมขาตั๊กแตนแต่ว่านี่ไม่มีขาตั๊กแตนครับผม แต่อูเพิ่นก็เฮ็ดมาแข็งแรงอยู่ครับ เอ๊ะมันจะขึ้นแบบนี้ครับ เขาเรียกว่ากระบอกดั้มเสาอากาศครับ มีอยู่ หนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนครับผมสามส่วน ขึ้นแบบเสาอากาศวิทยุเลยครับผม เพิ่นสนใจเลยเนี่ยเสีย เสียเบียดสนใจครับผมเสียเบียดสนใจเอาจะพวงวะ เอาจะพวงวะ อันเจ้าก็เจ้าก็ซื้อหัวที่อ้ายผมสิซื้อหางราคาบรรทุกแบ่งซ้ำกันมันเนี่ย
แล้วการเล่นก็จะก็ใช้เนี่ยเป็นตับแล้วเนาะ
ฮะ
ก็คือของเราจะ
มาดูช่วงล่างครับผมช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้เป็นแหนบตับครับผม
ของเราแหนบสองตัว
อีกขั้นหนึ่งขั้นตรงข้ามกันกับแหนบสองตัว นี่ครับผม ไม่มีขาตั๊กแตนครับสามารถบรรทุกสินค้าได้ประมาณสามสิบสามตันครับผม แล้วเขายกดัมยังไงครับ
กด พี ที โอ แล้วก็ยกตัวแม่ก็ยกเฉยๆยกขึ้นนี้
อ๋อเอาเขย่าดัมไม่ได้แน่นอนแบบนี้ครับเนี่ย
ขยับไม่ได้
เขย่าดัมไม่ได้
ขยับไม่ได้
มันไอ้นั่น
อ๋อไอที่ยกดัมเป็นแบบนี้นะครับผมผมก็ยังไม่เคยใช้ครับ ยังไม่เคยใช้ครับผม
อยู่ในโกดังมั้งครับผมไม่ได้
แต่แบบนี้ก็จะเสี่ยงหน่อยครับผมเพราะว่าไม่มีขาตั๊กแตน มันอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาได้เนาะครับเนาะในเวลาขณะที่ยกดัมครับผม โอเคครับผมคลิปนี้บ่าวอีกก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ